อ่าเกิดเหตุนะครับวสี่สิบนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องต้นนี่คือเป็นเหตุอะไรพี่ยังไงนะ
เอ่อรับแจ้งตอนแรกเขาบอกว่าฟ้าช่วงฝนตกอะฮะฟ้าฟ้าผ่าแล้วก็ช่วง
อ่าฮะ
ลุงเขาน่าจะเข้าบ้านพอดีอะครับ
ครับ
ลุงเขาในเข้าบ้านแล้วก็ช่วงฟ้าผ่าปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่ามันมีสายไฟอ่ะฟ้าผ่าปุ้งสายไฟมันก็ร่วงระหว่างตรงทางเข้าบ้านพอดีฮะแล้วก็มาตกบนหลังคารถ
อ๋อ เอ้า
แล้วมันก็เกิดการแบบประกายไฟแล้วก็ลุกไหม้ไปเลย
เหมือนเป็นไฟช็อตในรถตัวรถ
ใช่ใช่ครับแล้วก็สภาพศพก็อยู่
ที่เขาออกมาข้างนอกได้นี่คือมีคนไปช่วยเขาออกมาป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุมันคล้ายคล้ายๆว่าเขาจะตะเกียกตะกายอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไฟลุกท่วมตัวมานะฮะแล้วก็คนที่เกิดเหตุมาถึงตอนแรกปุ๊บก็ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยฮะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันยังมีเพลิงไหม้อยู่นะแล้วก็อีกอย่างกระแสไฟฟ้ามันยัง ยังติดอยู่ครับ
ได้แล้วตอนที่พี่บอลมาเจอครั้งแรกนี่คือมาเป็นคันแรกๆเลยป่ะครับ
มาครั้งที่สองครับ
อ๋อตอนนั้นเอ่อเป็นไงบ้างครับสภาพตอนไฟไหม้คือไหม้แล้ว
ก็คือยังไหม้แล้วก็คือถูกศพโดนไฟคลอกหมดแล้วฮะ
อืม
ก็คือยังลุกท่วมอยู่นะฮะก็คือ
ท่วมที่ศพอยู่ท่วมที่ตัวผู้บาดเจ็บอยู่ตอนแรกนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยววอสี่ต่อโอเคครับ นี่นะครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเรานะฮะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอีกวันหนึ่งนะฮะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะฮะก็ น่าเศร้าครับ ขณะนี้นะครับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสันทรายก็ได้มาถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ เบื้องต้นก็จะมาชันสูตรพลิกศพดูศพก่อนนะฮะคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ เพราะในการเกิดเหตุลักษณะนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ทางแพทย์ที่โรงพยาบาลเนาะ ต้องร่วมกับร้อยเวรนะครับเพื่อมาดู ลักษณะการเสียชีวิตนะครับ และหลังจากนั้นเราถึงจะแพ็คผู้เสียชีวิตนะครับนำส่งนิติเวชอีกครั้งนะครับ
เจอเลยน้อยตะวัน นี่ โอ้ภาพมุมกว้างยังไง
เบื้องต้นทีมแพทย์ก็ได้ทำการชันสูตรแบบคร่าวๆนะครับ
ตั้มตั้ม
ตอนนี้ก็แพ็ค นะครับ
ฮะ วอตูสามศูนย์นะให้
กลับด้าน
ร่างผู้เสียชีวิตที่หน้าสภ.สันทรายเพื่อที่นำมาส่งตัวนิติเวช ถูกต้องถูกต้องครับรับแจ้งความผลจากแพทย์เวรฮะแล้วก็ ปอ